สวัสดีครับ เชิญพับกบเอ้ยพบกับทีมนี้แหละได้รางวัล ในทีมของเราจะมาโฟกัสไปที่ปัญหาด้านการขาดความรู้และความเชื่อมั่น digital banking นะครับ และปัญหาด้านความสามารถในการเข้าถึงบริการ digital banking โดยเราจะโฟกัสไปที่กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ขาดทั้งโอกาสและความรู้ในการเข้าถึงบริการ digital banking โดยนโยบายของเรามีชื่อว่า Service Ecosystem for Digital Financial Readiness หรือการพัฒนาเครือข่ายบริการเพื่อเตรียมความพร้อมด้านการเงินดิจิทัลแบบครบวงจรให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับ ภายใต้นโยบายร่มใหญ่ของเราจะแบ่งออกเป็นนโยบายที่มองไปเรื่องปัญหาทาง infra และนโยบายที่มองไปในการแก้ปัญหาด้าน Service นโยบายแรกจะมี 3 Action Plan ด้วยกันนะฮะ ก็คือ 1 เป็นการผลักดันให้มีการรวมศูนย์ข้อมูลประชาชน จากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยสร้างฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ มีหลักการ Data Governance และคำนึงถึงประโยชน์ของทุกฝ่าย ใน Action Plan ที่ 2 เราต้องการเพิ่มศักยภาพให้สถาบันการเงินทางเลือก เช่น ส่งเสริมให้กลุ่มสถาบันเหล่านั้นเข้าถึงนวัตกรรม เช่น Mobile Banking EDC CBDC โดยมีต้นทุนที่ต่ำ และเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเนี่ยเป็น Service Provider ให้กับหน่วยงานเหล่านั้นได้ ใน Action Plan ที่ 3 ก็คือการผลักดันให้เกิดความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและภาคเอกชน ในการใช้งานนวัตกรรมที่อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนได้ เช่น การใช้บัตรประชาชนเป็นตัวแทนของการชำระเงินนะครับ ในส่วนของ flow ของเราใน Action Plan ที่ 1 เราต้องการสร้างฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆเข้าด้วยกัน และเป็นฐานข้อมูลที่มีข้อมูลที่ครบถ้วน เช่นข้อมูล National Payment Database National Identity Database Fraud Database และ Credit Score Database โดยพื้นฐานของการวางฐานข้อมูลนี้ เราต้องการทำให้อยู่ในรูปแบบของเทคโนโลยี DLT ที่กระจายข้อมูลให้ทุกๆโหนดที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของ Action Plan ที่ 2 เราต้องการติดอาวุธให้กับตัวสถาบันการเงินทางเลือกเช่นสหกรณ์โดยเราต้องการให้เขาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเช่น Mobile Banking App ได้โดยมีต้นทุนที่ต่ำ สามารถแข่งขันกับธนาคารได้ โดยอาจจะมีการเข้าร่วมของ Banking Service Provider ที่มาให้บริการแก่สถาบันการเงินเหล่านั้นนะครับ และใน Action Plan ที่ 3 เราต้องการให้ใช้ ID card ในการทำการ payment ได้ เนื่องจาก ID card นั้นมีต้นทุนที่ต่ำและสามารถเซิร์ฟกลุ่มเปราะบางที่ขาดโอกาสในการใช้งานพวกโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตได้นะครับ โดยเรามองผลประโยชน์ของทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน ภาคประชาชน หรือว่าหน่วยงานที่เป็นความร่วมมือร่วมกันนะครับ End game ของเราเราต้องการให้สถาบันการเงินทางเลือกเข้ามามีบทบาทในการปิด gap ที่สถาบันการเงินหลักทำไม่ได้ เช่น การปิด gap ผู้ใช้งานที่อยู่พื้นที่ชายขอบ หรือว่าผู้ใช้งานกลุ่มเปราะบางอื่นๆนะครับ สำหรับนโยบายที่ 2
และในส่วนของนโยบายที่ 2 ที่เราจะทำคือการสร้าง Decentralized Knowledge Hub หรือการเตรียมความรู้แบบกระจายศูนย์ เพื่อให้เรื่องของการเงินดิจิทัลเป็นเรื่องที่คุยง่ายสบายใจที่ไหนก็เข้าถึงได้ โดยเรามี Action Plan ทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นการพัฒนาหลักสูตรฟรีที่ยืดหยุ่นและรองรับความต้องการที่หลากหลาย ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน ไปจนถึงสตาร์ทอัพด้านการศึกษา โดยสนับสนุนการเรียนรู้แบบทดลอง ที่ช่วยยกระดับทักษะความรู้ และสามารถต่อยอดไปจนถึงการช่วยหา connection เพื่อสร้างอาชีพที่รองรับโลกการเงินดิจิทัลได้ ในส่วนที่ 2 เราจะกระจายพื้นที่เข้าถึงความรู้สู่ชุมชน และยกระดับบริการช่วยเหลือด้านการเงินดิจิทัลให้น่าเชื่อถือและเป็นมิตรกับผู้ใช้งานแต่ละกลุ่มมากยิ่งขึ้น โดย localize ความรู้ให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย เช่นจัดชุดโปรแกรมการให้ความรู้ตามระดับทักษะและความรู้พื้นฐานของแต่ละกลุ่ม หรือเพิ่มช่องทางในการเข้าถึง ที่คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายในชีวิตประจำวัน และในส่วนสุดท้ายคือการสร้างเครือข่ายร่วมกับภาคเอกชน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญ ไปจนถึงประชาชนทั่วไป ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมการให้ความรู้แบบต่างๆ โดยที่มีกลไกการให้ผลตอบแทนที่โปร่งใส และสนับสนุนให้เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ต่อยอด ไปจนถึงการถ่ายทอดทักษะที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น และสุดท้ายพวกเราเห็นว่าประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีเครือข่ายบริการที่ถูกออกแบบมาอย่างครบวงจร ทั้งในมุมของโครงสร้างบริการที่แข็งแรง และวิธีเข้าถึงความรู้ที่ต่อยอดได้อย่างยั่งยืน เพื่อช่วยตอบโจทย์ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ให้เตรียมความพร้อมรับมือโลกการเงินดิจิทัลได้ดีมากยิ่งขึ้น